สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้กับ ตามคำเรียกร้องพี่น้อง เอาไปส่งเพิ่นสองกล่องแล้วเพิ่นอยากได้อีกไม่สามกล่อง ที่จัดไปส่งเพิ่น รอบนี้กล่องสามกล่องพร้อมขาตั้งพร้อมกระเบื้อง ครับสิไปส่งเพิ่นครับจังล้อเบิ่งสถานที่หม่องตั้ง ครับมันสิเหมาะสมแบบใด ครับตามที่ไปเบิ่งก่อนก็ว่ามันคักเติบอยู่หั่นล่ะ เป็นสวนมะพร้าวมีรอบให้นามีสระให้คลองน้ำ ครับรอเบิ่งอยู่พูดไหมครับสิ ต่อให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบสอง ครับ เนี่ยครับสำหรับ มันวางไว้แล้วครับอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านข้างแคมป์เพิ่นครับเตรียมมาวางไว้ ครับนี่แหละกล่องหนึ่งอู้ในกล่องหนึงสิสิพาไปเบิ่ง นี่ครับอันนี้ก็ใต้ห่มละมุด อยู่ข้างบ้านที่กัน กับกล่องที่สอง ครับอีกกล่องที่สาม ครับสำหรับ ตั้งเพิงตั้งล่อเพิงครับแต่ว่ามัน หล่าแน่แล้ว เพราะว่ามันเมษามาแล้วครับเมษาใครสิเบิดแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ครับสำหรับผู้มักเลี้ยงเพิงครับสวัสดีครับ